โรงพยาบาลซานดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ เขาปลูกหญ้าหน้าโรงพยาบาลเป็นไม้ประดับ หญ้าสายพันธุ์ต่างๆ ดอกสวยงามค่ะ ดอกหญ้า ตอนนี้ก็น่าจะร่วงไปเยอะแล้วนะคะ บาง อันเนี้ยร่วงละ นี่สีสวยนะคะเนี่ย ดอกไม้ไม่รู้ดอกอะไร ชอบดอกนี้มากเลยค่ะ สวยนะคะ วิถีชาวดัตช์ อุ้ยมีแอปเปิล แอปเปิลป่า แอปเปิลเล็ก ฝรั่งเขาปลูกเป็นไม้ประดับ แต่คนไทยจะเอามาจิ้มพริกเกลือ รสชาติอร่อยนะคะ ตำอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ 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 ลูกนิดเดียวเท่าลูกมะยมค่ะ สวยค่ะ พอมันแดงๆ เขาก็จะตัดไปเสียบแจกัน ปักแจกัน แต่สาวไทยเราก็จะเก็บมาตำ มายำ มาดอง แต่ตามแบบนี้เก็บไม่ได้นะคะ ตำรวจจับค่ะ ดูนะคะ ป่าค่ะ แต่เขาปลูกมีระเบียบเรียบร้อย ดอกเหลืองๆ นี้คือ จำไม่ได้ว่าที่อเมริกาเขาเรียกว่าอะไร แต่ที่ เอ่อ ฮอลแลนด์น่าจะเรียก Teunisboom เป็นที่เขา มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ ที่เขาเอาไปทำ เอ่อ Evening Primrose น่ะค่ะ ผู้หญิงส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนน่ะค่ะ Evening Evening Primrose yeah ใช่ค่ะ อาจจะเป็นพืชสมุนไพรทั้งหมดก็ได้นะคะ ดิฉันไม่มีความรู้ อืม